วันนี้เราเข้ามาในเมืองหลวง อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ ที่ในห้างสรรพสินค้านะคะ จะเหมือนคล้ายๆสตาร์บัคแต่ว่าสาขานี้จะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ นะคะเขาก็จะมีทุกอย่างนะคะ กาแฟโกโก้ ชา นู่นนี่นั่นนะคะ ขนมอะไรต่างๆ โยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของลีน่าก็จะสั่งเป็นโกโก้ร้อนนะคะ ใส่วิปครีมอร่อยมากนะคะ โกโก้ร้อนนี่ไม่หวานเลย ไม่หวานนะคะ แล้วก็จะเป็นครัวซอง เห็นไหมกินได้ครึ่งอันละ ครัวซองธรรมดานะคะ ก็จะมีบราวนี่โรยหน้าถั่ว มันก็จะออกเค็มๆนิดนึงเนาะ แล้วก็เขาก็จะมีวิปครีมให้กินกับบราวนี่นะคะ เพื่อที่จะให้มันกลมกล่อมตัดกันนะคะ ก็ไม่ไม่หวานมากเหมือนกันนะ ตัวบราวนี่นะคะ อร่อยมากเลย อร่อยมากจริงๆนะคะ นี่คือบรรยากาศข้างในนะคะ น่ารักน่ารักดูเขาแต่งร้านไฟน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเรามากินกัน สวัสดีทุกคนนะคะ ทักทายกันมาได้นะจ๊ะ อยู่เมืองหลวงนะคะ ห่างจากเมืองที่ลีน่าอยู่ สี่สิบห้า กิโล อืม อืม อร่อย อืม เดี๋ยวเรามาชิมให้ฟังให้ดูอีกว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ให้เขาอุ่นให้นะคะ ให้เขาอุ่นให้ สวัสดีเพื่อนรักทุกคนนะคะ อืม อร่อย กินกับวิปครีมด้วยนะ ที่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ กินเค้กก็ต้องกินกับวิปครีม อือฮึ เพิ่มความอ้วนกันหน่อย เมนูสามอย่างนี้ที่ลีน่าสั่งไปเนาะ โกโก้นะคะ ครัวซอง แล้วก็เป็นบราวนี่สามอย่างนี้รวมกันแล้วเป็น สอง สองพันสามร้อย สองพันสามร้อยสี่สิบห้า ครอนนะคะ ก็เอาสี่หารเนาะ เพื่อนๆเอาสี่หารก็ตีไปสักประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆเกือบแปดร้อยนะคะ โอเคไหม